สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูรังต่อนะครับ พอดีว่า ลมมันพัดนะครับลมมันพัดแล้วก็ กิ่งไม้มันปลิวนะครับ ก็นี่นะครับพากันมาดูแบบใกล้ๆเลยนะครับ ก็คือกิ่งไม้มันขยับนะครับ ก็ รังเขาก็เลยชำรุดนะครับ อันนี้เราไม่ได้ไปรบกวนอะไรเขามากครับเขาก็เลย ไม่ได้มาทำร้ายอะไรละผมนะครับ ก็เลย จะพามาดูนะครับ รังก็ ความใหญ่ก็ประมาณลูกมะพร้าวแก่นะครับ ก็ พอดีลมมันพัดนะครับเห็นมุมขวาด้านล่างนะครับก็คือ โดนลมพัดแล้วนี่มันแตกไปนะครับก็เลยว่า ผมจะพามาดูนะครับก็เดี๋ยวผมจะ นี่นะครับจะค่อยๆดึงกิ่งมะขามลงแบบ ช้าๆแบบให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะซูม ให้ดูภายในรังนะครับก็ นี่ครับซูมเข้าไปดู ในรังเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆโน้มกิ่งลงมานะครับ สังเกตว่ายังมี ต่อหัวเสือนะครับ บินเข้าบินออกอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมจะค่อยๆโน้มลงมานะครับ ให้นิ่งที่สุดนะครับ เพื่อที่จะว่าพี่น้องทุกคนจะได้เห็น ภายในรังมันครับ โหเยอะมากครับ ถ้าผมโดนไปนี่ก็คือ เข้าโรงพยาบาลแน่ๆครับ นี่นะครับก็ พยายามนิ่งนะครับ คือพยายามที่จะไม่กวนเขามากเกินไปนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหมครับ พี่น้องเห็นไหมครับ เท่าที่ผมมองด้วยตาเปล่านะครับ ตัวอ่อนภายในรังก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยคิดไว้ว่าจะเอาไว้หรือจะเอาออกดีนะครับ เพราะว่า วิธีการที่จะตีรังต่อนั้นมันก็มีหลายวิธีนะครับ อย่างวิธีง่ายๆเลยที่เขาทำกันทั่วไปนะครับคือวิธีการเผานะครับ วิธีที่สองก็คือการอุดด้วยน้ำมันครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะสะดวกวิธีไหนนะครับ ก็ พยายามยืนนิ่งที่สุดครับเพราะว่า เมื่อกี้มีต่อทหาร บินมาสำรวจ คือบินมามองหน้าผมครับแล้วบินนิ่งนะครับ ก็เมื่อกี้ค่อนข้างที่จะขนลุกนิดนึงนะครับเพราะว่า กะว่าเอาแน่ๆครับ ก็คือต่อเนี่ยก็คือมีหนึ่งตัวที่เขาบินมาต่อยแล้วก็จะมี ตามมาอีกเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าไม่มีใครทำร้ายเราก็ จะไม่ทำแบบนี้นะครับก็สามารถเข้ามายืนอยู่ใกล้ๆได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ว่าใกล้เกินไปนะครับก็ ประมาณ1เมตรนะครับห่าง1เมตรถึง1เมตร50นะครับ ระยะนะครับ แต่วิธีการเผาก็คือทำให้ต่อสูญพันธุ์ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นวิธีการอุดนะครับ วิธีการอุดก็คือ ใช้สำลีกับน้ำมันนะครับอุด ก็ จะทำให้ต่อสลบนะครับ ก็อาจจะมีบางตัวบ้างที่ตายนะครับแล้วก็ อาจจะยังมีบางตัวที่ฟื้นนะครับก็ดู สังเกตเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ดูตรง โบโบตรงเขาจะมีตัวอ่อนอยู่ด้านในนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนเห็นตัวอ่อนไหมครับ จะเป็นรังขาวๆนะครับอยู่ภายในนะครับ ตะแคงให้ดู ในมุมนี้นะครับ เป็นรังขาวนะครับ ก็ ตัวอ่อนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการปล่อยกิ่งนะครับ ปล่อยกิ่งมะขามนะครับ ให้กลับไปอยู่แบบเดิมนะครับ คือเขายังหากินอยู่เรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับโอ้โห พอปล่อยกิ่งมะขามแล้วก็ ต้องค่อยๆถอยออกนะเพราะว่าตอนนี้ ต่อบินเข้าออกเข้าออกแบบ ทีๆเลยนะครับ เป็นว่า เรากลับกันดีกว่านะครับ คลิปนี้ผมขอ จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ คลิป พามาดูรังต่อนะครับก็เดี๋ยว คลิปตีรังต่อก็อาจจะเป็นคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ